เก็บอแมนด้าพร้อมค่ะวันนี้มาร่วมงานการกุศลกับพี่ลิต้าเป็นไงบ้างคะอแมนด้า
โอ้ย วันนี้ดีใจมากค่ะ จริงๆ พี่ลิพี่ลิต้าทักมาเองเลย วันนี้มาร่วมงานการกุศลกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ ก็คือมาช่วยผู้ลี้ภัยที่เหมือนเขาไม่มีบัตรไม่มีไม่ไม่มีบัตรประชาชนเป็นของตัวเอง ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ณตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังเขาพูดนะคะ เหมือนปีนี้เนี่ยเหมือนมีประมาณ ร้อยยี่สิบห้า ล้านคนเลยมั้งคะ
อ่า
ก็คือมันขึ้นสูงขึ้นทุกปีก็เลยมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะมาช่วยกันค่ะ เท่าที่จะทำได้
อแมนด้ามองไว้ว่าอยากช่วยเรื่องยังไงได้บ้างลูกช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะคะ ก็อาจจะช่วยเรื่องของบางคนที่เขาเขาไม่มีบัตรประชาชน เราอาจจะเริ่มต้นจากประเทศของเราก็ได้ เอาประเทศไทยนี่แหละ ช่วยคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชน เพราะว่าเวลาจะไปเรียน เวลาจะไปเข้าโรงพยาบาลหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีใบอะ
อ่า
แล้วซึ่งเด็กบางคนเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้มีโอกาส พ่อแม่เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปทำที่ไหน หรือว่าเขาเขาไม่มีบัตรของเขาเองด้วยซ้ำก็เลยอยากจะมาช่วยเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะว่าน้องๆที่เกิดมาเขาจะได้มีโอกาสไปโรงเรียนกันค่ะ จะได้มีการศึกษา
อืม
เป็นโครงการดีๆที่ได้เข้าร่วมเนาะ
เห็นว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกอันนึงก็คือ
อืม
เรื่องของเรา
เรื่องของเราบ้าง
จ๋า
ขอถามเรื่องซิงเกิลหน่อยลูก
เปิดตัวเปิดตัวจะเดบิวต์มาพักหนึ่งแล้วนะ
เปิดตัวไปแล้ว
แม่ใจเย็นสิถ่ายเน้นถ่ายละครให้จบช่วงนี้เออกำลังจะปิดกล้องค่ะ
เราอ่ะ อ้าว อ๋อ เออ
เดบิวต์มาตอนนี้ก็ฟังมันมีเพลงจะจบเพลงแล้วก็เหลือแบบ Final Touch Up แล้วก็เออเข้าไปในห้องอัด
อ๋อ ก็แสดงว่าได้ได้ทุกอย่างได้
ค่ะ
detail มาหมดเรียบร้อยแล
ได้ detail มาแล้ว
้ว
ซึ่งแน่นอน
spoil spoil ได้ไหมว่าจะแบบแนวไหนความแบบความอแมนด้าจะต้องเป็นยังไงเออ
ความปังอะความปังจะเป็นยังไงคะเพลงนี้
แม่ว่าความอแมนด้ามันต้องเป็นแบบไหนคะ
ก็ปีนเปิดตัวด้วยการปีนเสานะลูก
อ่า
pole dance อ่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอคะ
เออ
อ๋ออีกแล้วไม่หรอกก็คงจะแบบ
เออ
feel เปรี้ยวๆ สนุกสนุกค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอรอฟังกัน สนุก
เปิด
ก็คือจะเป็นออกแบบว่าสดใสหน่อยเหรอหรือว่ายังไง
แน่นอน สดเซ็กซี่เซ็กซี่
หรือ
เอ
อ่า
แดนซ์
อ
แอบแซบนิดนึง
แดนซ์เลยใช่ไหมคะ
แซ่บนิดนึง
ไม่ให้พี่กระเทยผิดหวัง
ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
อันนี้คือ dance เลยใช่ไหม
ก็ไม่อยากสร้างความคาดหวังนะ
แล้วมันจะมีแบบท่าคันๆอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าขันขัน
ท่าคันท่าที่แบบว่าพี่กระเทยแบบว้าวเออ
เออต้องเต้น
ว้าวว้าวว้าว
ให้มันสมเราอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดท่าแต่ว่าถ้าชงมาขนาดนี้ก็อาจจะต้องมี
อาจจะ
เอ
แล้วล่ะค่ะ
ต้องเรานิดนึงเนาะเออ
อ ให้พี่กระเทยได้เต้นตามกันเนาะ
เนาะ
ใช่ไหม
จริง
อ๋อจะไปจะไป create ท่านี้สำหรับพี่กระเทยเลยเหรอ
ก็ไม่ติดค่ะ เพราะเราก็ลูกสาวเหมือน
อ๋อ
เอ
กัน
ๆ
อคาดว่าอืม
ต้องการ
อ่ะแต่ว่าเป็นการมาทำเพลงมันรู้สึกไงบ้างแบบว่าเออได้แบบเปลี่ยนอีกบทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นอีกบทหนึ่งชอบค่ะ ก็เหมือนเหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ ๆ แล้วก็ได้ได้เห็นถึงว่ามันต้องใช้มันยากแค่ไหนอะเวลา
จ้ะ เออ
อืม
ใช่เวลาศิลปินคนหนึ่งจะออกเพลงมากว่าเขาจะทำ เอ็ม วี ทำนู่นทำนี่คือทุกอย่างมัน มันยากแล้วมันเยอะเราก็เลยเหมือนแบบโอเคให้ค่ากับ
แต่กลายเป็นว่าอแมนด้าค่อยๆปล่อยของเนาะจากนางงามปล่อยฝีมือการแสดงเอาร้องเพลงได้
อ่
ลองเพลงเออ
อีกอะไรอย่างเงี้ย
ครบเครื่องครบ
า
มีอะไรซ่อนอีกไหมคะ
เครื่อง
มีอะไรอีกปะคะ
อ่า
<laughs> อ่ะหลายคนแซวว่า
เป็นนักข่าวดีกว่า
เออ
เออ
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้
ระวังระวังให้ดีนะคะ
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้พวกพี่ยืนตรงไหน
เออ เว้นที่พวกพี่ยืนบ้าง
อ่าอะไรจริงๆอะไรจริงๆเวลาแบบเออหลายคนตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับอแมนด้าในความสามารถหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
พวกพี่ไม่มีมง
มีหลายเวอร์ชันอ่ะมันมีหลายเวอร์ชันให้คนตะลึงอ่ะ
เออมีหลายเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็สบายกับตัวเองเหมือนกัน
เอา
<laughs> มัน challenge เหรอลูกหรือยัง
เอา
เอา
ไง
ก็ทำทำเรื่อยๆค่ะชอบค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วชอบมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆเราแบบใช้ชีวิตกับการทำงานที่ตื่นมาแล้วอยากไปทำงานอ่ะเออแค่นั้นเลย
อืม อืม อย่างตอนที่เขายื่นโจทย์ร้องเพลงมาอย่างเงี้ยได้คิดว่าเฮ้ยฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยมีความคิดแบบนี้ไหมตอนแรกหรือชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับทุกคนเลยค่ะชอบแบบร้องเพลงในห้องน้ำใดๆเออ
อ่า
เออแล้วก็ เหมือนร้องไปร้องมาผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออน่าจะ ได้นะออกซิงเกิลไหม
อ่า
รู้ไหมคะใครช็อกสุด
ใครคะ
ใครคะ
พ่อ
เออเขาบอกว่ายังไง
<laughs> ทำไมพ่อว่าไง
พ่อบอกว่า พ่อมองหน้าพ่อก็
เหล่าได้
ฉันไม่เคยคิดเลย ก็เลยบอกพ่อรอฟังนะ
เอ
อ่าเออ
คือเรามองว่าแบบว่าโอโอกาสมาแล้วคว้าไว้
อ
ใช่ค่ะใช่
ก่อนอย่างนี้ป่ะ
แล้วเมื่อไหร่นะ
แล้วจริงๆเราแล้วจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองเวอร์ชันไหนเป็นนางงามเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง ที่สุดเลยอ่ะ
ชอบหมดทุก part แต่ว่าณตอนนี้ชอบเป็นนักแสดงค่ะใช่เพราะว่าตอนที่เป็นนางงามเราเหมือน
อืม
represent ตัวเองเราต้องขายตัวเองคนต้องมองเราแต่พอเป็นนักแสดงอ่ะมันเหมือนเราได้สวมบทบาทเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันก็เลยแบบเอ้ยสนุกดีวันนี้จะเป็นใครดี
เออ
อ่า
นะอะไรเงี้ยแต่ว่านักร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น
เอา
ค่อยค่อยมาบอกว่าชอบไหม
เออแล้วว่าแต่จะได้เห็นเมื่อไหร่นะไอ้ที่ทำไปแล้วทำอยู่
เพลง
ใกล้ละ
อ๋อ
อ่า
ไม่ไม่เกิดไม่พ้นเดือนนี้เดือนหน้าเหรอ
ไม่รู้
เอา โอเคไม่รู้จริง
อ่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดู
ใกล้แล้วค่ะ
เออใกล้แล้วแค่บอกว่าใกล้
เออ
เมื่อไหร่เดี๋ยวเห็นเอง
อ่ะส่วนการแสดงปีนี้มีอะไรให้เราได้ดูบ้าง
เออ
ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายเรื่องยี่หว่าดาตังอยู่ค่ะก็น่าจะออนปีหน้าแหละเดี๋ยวเรา
ค่ะ ปล่อยของไงเรื่องนี้ปล่อยของยังไง เพราะเรื่องที่แล้วก็ปล่อยมา
เฮ้ยเล่นเป็นเล่นเป็นเล่นเป็นคนดีแล้วเอ
เอ อ
อ
เออ
ได้
เล่น
ร้องไห้
เป็นคนดี
เล่น
คลอๆเลย
สักที
เออร้องไห้
ได้เป็นคนดีนะ
เล่นเป็นคนดี
พูดเหมือนที่ผ่านมา ร้ายซะแบบกลัวจะเป็นคนดีไม่
เออเจอ
ไม่ทำไมมันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้นมั้ง
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหมแบบว่าหลายคนแบบเรื่องที่เราปล่อยของไปซะจนแบบคนแบบอินอ่ะ
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหม ติดตานะคนติดตา
เลยเหรอคะ
อ่า
เออ
เจเฟรมเหรอ
อ่า
ใช่เจฟเฟรมเขาแบบเขาเขาแรงไง
เจฟเฟรมันแรงอ่ะคนแรง
แต่เจเฟรมเล่นสนุกมากเลยนะเออ
<laughs>
ก็ หนูว่ามันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทบาทมากกว่าคือถ้าเราทำได้ดีคนก็น่าจะอินตามบทแล้วค่ะอืมเพราะมันคน
เออ แต่ก็กลับมา ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นนางเอกคนก็ยังคิดว่าน่าจะเอาคนเขาเรียกว่าอะไรคนน่ายังเชื่ออยู่
คิดว่าเดี๋ยวเรารู้กัน
อแมนด้าเป็นคนดีนะคะอแมนด้าเป็นคนดีนะ
ไม่ได้เป็นคนดีค่ะ
มีกี่เรื่องคะตอนนี้ละคร
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
อืม
คนดีที่มีหัวใจ
แล้ว
คนนี้ที่มีหัวใจ
พองโตไหมคะ
ไม่รู้
จริงเหรอสวยขนาดเราอแมน
เอ้ย
จริงพูด
ด้าเอาจริง
พูดจริง
มันแปลกๆนะ
มันเหงาเลยเหรอ
ๆนี่พูดนี่พูดจริง
ยังไงพูดแล้วเศร้านะ
มันเหงาเลยเห
เออ
เออเออไม่
รอรีวิวความ
จะเริ่มแล้วนะ
ๆมันไม่เหงามันไม่เหงา
อ่าอ่า
อ๋อไม่ถึงขนาดเหงา
มันไม่เหงา แต่ว่าตอนที่ตอนที่เหมือนแบบประกาศตัวไปว่า
อ่า
ว่า
เฮ้ยโสดนะ
อ่าอ่า
เออ
คิดในใจมันต้องมีมาบ้างแหละ
อ่า
เออ
อ่า
เออ
คือก็คือคาดหวัง
เราก็มีมงเนาะ
แล้ว
ประกาศไปขนาดนี้
เออ
เออ
มันต้องมีมาบ้างแหละ
แล้ว
แล้ว
เออ
ดีอง ดี เอ็มเฮ้ยมัน
ผล
เออ
ผลประกอบการคือ
เงียบ เงียบ
ศูนย์เหรอ
ยัง
เออ
โสด
ไงเขาไม่เชื่อเหรอหรือยังไง
นี่ก็เอ๊ะทำไมอ่ะ
เออ
หรือว่าเราเสียงดังเกินมันทำไมอ่ะคนกลัวหรือเปล่า
เออ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรไม่เหงา
แล้วแล้วมันมาคิดเล่นๆมาเอ๊ะเราไปผิดพลาดตรงไหนทำไม
แล้ว
เออมันไปพลาดตรงไหน
ผลประกอบการมันแย่
เออ
หรือเราประกาศแรงไป
เออเออ
เออ
หรือเราเป็นคนตลก
เออเออ
เราไปเคยสวยเออ
สวยมักนก
ใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าตลกมักได้
ไง
อ่
นะ
แต่หนูแต่แต่
เออ
า
หนูมาสองอย่างไง
เราเราต้องสวยแล้วมั้ง
อ้าว
หนูมาสองทั้งสวยทั้งตลกไง
เออ
อ่ะไม่ตลกแล้ว ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าจริงๆแบบจริงๆพร้อมเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะลูก
ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าจะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละไม่ได้อยากไปเร่งไปรีบ
อ่า อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคุณแม่แม่มันก็
อ่า
อืม
มันจอยอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอ่ะ
อุ๊ย แต่หนุ่มๆในวงการเขาก็โหวตอแมนด้าเยอะอยู่นะคะ
ใคร
เอ้ย
ขายขนมจีบได้ไหมถ้าเกิดเขาจะเข้ามาขายขนมจีบอย่างเงี้ย
เออ
ได้สิคะ
เออหรือว่าเราแบบหน้าหน้าปิดโอกาสคน
ไม่ได้ปิดนะเอาดีๆ
หรอ
ใช่
เวลาคนเข้ามาแบบสวัสดีครับอะไรเรายิ้มไหม
ทำหน้าไง อ๋อทำหน้าอย่างนี้จริงเหรอทำหน้าอย่างนี้จริงหรือเปล่า
จริง
เออ
สวัสดี
เออ
เออ
ค่ะ ตัวเล็กเลย
เออ
เออ
เออสเปคต้องยังไงสเปคเราเออ
ขับแรงสิ
สเปคเรา
ส สเปค
ไทยบ้านดำแดด
เออไทยอังกฤษไทยฝรั่ง
ลูกครึ่งยังไง
ได้หมด
ได้หมด
เออ
ได้หมด เพราะว่าหาหาคนที่แบบคุยด้วยแล้วสนุกอะค่ะ เป็นคนที่แบบหาคนที่คุยด้วยแล้วจอยเพราะว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าบอกว่าชอบแบบหล่อๆเลยคือ พอแก่ไปมัน
ก็คือหล่อแล้วคุยไม่สนุกงี้
เออมันก็ เออ มันก็ไม่ได้ เออต้องแบบคนที่แบบอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ไปได้ค่ะ แบบเป็นคู่ชีวิตแบบเป็นเพื่อนร่วมคิดอะไรแบบนี้
จะเจอไหมแบบนั้น
ก็ยังไม่เจอไง
ไหว้ไหมคะไหว้ไหมเขาไปต่อ
อะไรนะคะ
ขอพร
ไหว้ขอ
คิวพระแม่
ขอพร
พร
ลักษมีกันเลยไหว้ไหมเราขอ
มูไหมมูไหม
เราก็เราก็ไปบ่อยนะ
คู่ขออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ประเด็นคือทุกครั้งที่ไปอะค่ะก่อนที่จะเลิกกันไม่เคยขอเรื่องแบบคู่เลย
เออ
เออ
เป็นคนที่ไม่เคยไปที่ไหนแล้วขอเรื่องคู่เลย ก็เลยกลับมาคิดว่า เอ๊ะ
หรือต้อง
หรือ
หรือว่าจะต้องกลับไป
ต้อง
เพราะว่าปกติก็ขอเรื่องงานเรื่อง
เออ
อืม
เงินอะไรอย่างนี้ อาจจะต้องกลับไปแล้ว
ก็คือ
อืม
ขอซะหน่อย
ตอนตอนนี้ถึงจุดที่ต้องพึ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ
คุณแม่คะ ยังไม่ถึงขั้นไปก็ดีค่ะ แต่ว่าก็ไม่อย่างที่บอกไปไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหงาอะไรขนาด
ความเพื่อความสบายใจ อืม
ลำบากนะคนสวยๆอีกยังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์งงมากตอน
นั้น
แล้วเรา
นี้
อืม
ต่อแถว
อ่ะตอนนี้หัวใจโสดเนาะ
อืม โสด
อ่าพร้อมจีบก็จีบได้
โสด
จีบได้ไม่ได้ปิดค่ะ
เลย อ่าโอเค
ทิ้ง contact ไว้ตรงนี้เลยนะคะ โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแมนด้า
ขอบคุณค่ะ